พี่คะขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ น้ำอัดลมโซดาเติมได้ไม่อั้นจริงไหมคะ
ไม่อั้นตลอดงานเลย
โอ้
ตลอดงานเลยเหรอคะยี่สิบสี่
ตั้ง
ชั่วโมงเลยเหรอคะ
อุ้ย
โอ้ หิวเมื่อไหร่ก็มากด
ไม่ไม่อั้นใช่ไหม เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
ก็ไม่อั้นไงพี่ไอ้แก้วมันเล็กไป
อุ้ย อ๋อเล็กไป เอาน้ำแข็งน้ำแข็ง เออ
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ไม่อั้น
มีหลายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ชามะนาว น้ำแดงนะคะ สไปซ์แล้วก็เป๊ปซี่
โอ้
กินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กินได้ไม่อั้นเลย และยังไม่หมดน้ำโซดา
ยังไม่หมด
น้ำเปล่า
นี่ครับอันนี้เป็นโซดาแล้วก็น้ำเปล่า
เต็มตู้เลย กินฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพี่คะ
อ่า
ไอติมในตู้กินฟรีไหมคะ
ได้ตลอด
เฮ้ย
หุ้ยฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ป๊า
เฮ้ย
เฮ้ย ถูกใจดาวมาก ทุกคน
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ไอศครีมฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่
นี่นะครับนี่ฟรีไอศครีม
นี่มีหลายรสเลยนะ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่เต็มเลย
อุ้ยคิดถึงพี่เหนือเลยอะ ถ้าพี่เหนือมานะ
<laughs>
แบบคุ้มมากจัดเต็มแน่นอนทุกคนคือไอศครีมฟรี
จัดเต็มแน่นอน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็น้ำอัดลมโซดา น้ำดื่มฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนี่เลย
นี่นะครับใครว่าคุ้มบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มารัวๆค่ะทุกคน พี่คะ น้ำอัดลมเอาไปกินที่แพได้ไหม
กดไปได้เลย
เฮ้ยถ้าสมมติเราไปล่องแพเนี่ยเราเอาพวกเครื่องดื่มเอามิกเซอร์โซดาไปได้หมดเลยเหรอ
อุ้ย
ได้
เฮ้ยน้ำดื่มด้วย
อุ้ย
น้ำดื่มที่แพรมีให้
อ๋อแล้วแล้วถ้าผมจะเอาแบบอันเนี้ยอันเนี้ยกดน้ำ
น้ำน้ำอัดลมไป
กดใส่กระติกไปได้เลย
กดใส่กระติกไปได้เลย
โอ้ยเต้นไปคอแห้งไม่ต้องกลัวค่ะ กดน้ำจากที่พักไปได้เลยค่ะ
เอ อ น้ำแข็งเขามีให้ตลอดเลยนะแล้วเราก็สามารถตักไปกินที่แพได้ด้วยโอ้
เต็มคาราเบลค่ะ
เฮ้ย
กระติกหนึ่งจุกๆ
นี่ กดไปเป็นกระติกเลยย้ำนะอันนี้เราถามที่พักแล้วนะเขาบอกว่าไปได้นะเอออันนี้น้ำอะไรเนี่ย
ใช่
โอ้โหของแท้คนละกระติกเลย อุ้ยของแท้
ของพี่เบียร์ถูกใจพี่เบียร์
มาครับนี่ถือกระติกไปด้วย
ถ้าใครอยากตามมามาได้นะคะ ที่บ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์จันทบุรีฟรีอาหารสามมื้อเลยค่ะทุกคน
อ่า มีเป็นแบบบุฟเฟ่เลยใช่ไหม
ใช่อาหารจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็น จะเป็นแบบบุฟเฟ่ที่เติมได้ไม่อั้นค่ะทุกคนใครก็คือใครมาพักที่นี่นะคะ
อ่า
ก็จะได้ที่พักสองวันหนึ่งคืนฟรีอาหารบุฟเฟ่สามมื้อ อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นเป็นแบบบุฟเฟ่ที่เติมได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคน
อ่า แล้วอาหารเย็นเป็นแบบซีฟู้ด
ใช่ปูกุ้งที่เติมได้ไม่อั้นและยังไม่หมดนะคะ
อ่า
ฟรีน้ำอัดลมแล้วก็ไอศครีมโซดาเติมได้ไม่อั้น
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีกิจกรรมทางสวนน้ำด้วย นี่มีสวนน้ำให้เล่นแบบฟรีเลย
นี่
และกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือล่องแพเปียกค่ะราคาคนละ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสำหรับ สาม คนขึ้นไปนะคะ ราคานี้เป็นวันธรรมดาค่ะ
อ่า
ส่วนราคาวันเสาร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสำหรับ สาม คนขึ้นไปจ้า
อ่า
ราคาสำหรับ สอง คนนะคะ วันธรรมดาจะอยู่ที่คนละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนราคาวันหยุดศุกร์เสาร์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน ส่วนเด็กนะคะ อายุ หนึ่งถึงหก ปี พักฟรีกินฟรีค่ะ ส่วนเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีคิดครึ่งราคาค่ะ
อันนี้คือที่ไหนพี่ดาว
ที่นี่คือบ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์จันทบุรีจ้า